มาประชาสัมพันธ์งานมัสยิดที่ท่าแพเหนือ ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูลนะครับ เขาจะจัดงานกันวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ก็คือ สิบโมงเช้าจนกระทั่งถึง สิบโมงดึกครับ สิบโมงเช้าถึง สิบโมงดึกนะครับ ของที่มัสยิดท่าแพเหนือ ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูลนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เป็น ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ ชาวมุสลิมทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ ท่านที่ผ่านไปผ่านมา ตรงบริเวณท่าแพนะครับ ก็สามารถที่จะไปร่วมงานมัสยิดกันได้เลยที่มัสยิดท่าแพเหนือนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สาม ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูลนะครับ โดย งานนั้นจะ จัดกันวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง ห้า คุณประเสริฐเปรมใจนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลย หรือคุณผู้ชมต้องการที่จะร่วมบริจาคเงินนะครับ กับมัสยิดท่าแพเหนือนะครับ ผ่านบัญชีธนาคารธกส นะครับ ชื่อบัญชี มัสยิดท่าแพเหนือนะครับ เลขบัญชี ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อ่าขออภัยครับ เอาเริ่มเลขบัญชีใหม่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ ย้ำเลขบัญชีธนาคารอีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ ชื่อบัญชีธนาคารธกสนะครับ ชื่อบัญชีของท่าแพเหนือ มัสยิดท่าแพเหนือนะครับ ดังที่บอกไปข้างต้นนะครับ ว่าคุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง ห้า คุณประเสริฐเปรมใจนะครับ ที่จะคอยให้ คำแนะนำกับคุณผู้ชมกันอยู่นะครับ